พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะเพื่อความกระชุ่มกระชวยนะคะเดี๋ยวพาขึ้นเหนือกับอีสานนะคะ
ครับ อืม
อย่างภาคเหนือเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ดอยอินทนนท์ก็เปิดเป็นวันแรกนะคะ
ครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวเลยด้วยอุณหภูมิเพียงแปดองศาเซลเซียสเท่านั้น
เย็นเย็นมาก ต่ำกว่าสิบ
เย็นจริงๆนะคะก็นักท่องเที่ยวไปกันเนี่ยคึกคักเลยนะคะกว่าแปดร้อยคนนะ
ครับ อืม
ส่วนที่เลยก็หนาวไม่แพ้กันคุณหมูเคยขึ้นไปภูเรือไหมคะ
ยังไม่เคยเลยฮะ แต่อยากไปมาก
จะมีคือมาตรวัดองศาให้เราได้เห็นเป็นดิจิตอลเลยนะคะเดินขึ้นไปรู้เลยว่ากี่องศาเซลเซียสนะคะ
ฮะ ครับ อืม
ไปแตะต่ำกว่าดอยอินทนนท์อีกค่ะสำหรับภูเรือห้าองศาเซลเซียส
เท่าไหร่ฮะ โอ้โห
หลายคนได้เห็นน้ำค้างแข็งนะคะดิฉันนี่ท่องมาเลยว่า
ครับ
ถ้าเป็นในพื้นที่อีสานเนี่ยเขาเรียกแม่คะนิ้ง
อ่า
แต่ถ้าเป็นในพื้นที่ของภาคเหนือเขาเรียกเหมยขาบ
อ๋อ
จะได้เห็นปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งนะคะสวยงามมากๆเดี๋ยวพาไปเที่ยวหลายจุดกันเลยนะคะเดี๋ยวเริ่มที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานกันก่อนให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสวยๆนะคะของพื้นที่เพราะว่าเขาเพิ่งจะให้ไปท่องเที่ยวกันเมื่อวานนี้วันแรกอย่างช่วงเช้านี่เลยค่ะ
ครับ
นักท่องเที่ยวขึ้นมาสัมผัสกับลมหนาวแล้วก็รอชมภาพนี้ค่ะเห็นไหมตั้งกล้องอยู่ ภาพของพระอาทิตย์ขึ้น
ฮะ โอ้สวยงามเนาะ
ท่ามกลางทะเลหมอก โอ้เป็นภาพที่เขาเรียกว่าวิวหลักล้าน
อืม ครับ
อ่าหาซื้อได้ยากแต่เราไม่ต้องใช้เงินแค่ขึ้นไป
ฮะ มีความพยายามนิดนึง
ขอให้จองทันละกัน
ครับ
<laughs> อ่าก็คึกคักเลยนะคะหลังจากอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เปิดให้ขึ้นไปท่องเที่ยวได้เป็นวันแรกเมื่อวานนี้ค่ะ เริ่มเปิดท่องเที่ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานก็มีการมอบของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวสิบคนแรกด้วยที่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเที่ยวชมความงามในกิ่วแม่ปานนะคะวันแรกที่เปิดท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวจองล่วงหน้าสำหรับการลงทะเบียนมากกว่าแปดร้อยคนเลยค่ะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์คุณเกรียงไกรชัยพิเศษเล่าให้ฟังภาพรวมนะคะว่านักท่องเที่ยวให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะโดยผู้ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวนอกจากจะต้องจองล่วงหน้าแล้ว ต้องผ่านมาตรการตรวจคัดกรองด้วยต้องแสดงผลการฉีดวัคซีนว่าฉีดครบสองเข็มหรืออย่างน้อยผลตรวจโควิด สิบเก้า ก็ต้องมีพร้อมสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาของการท่องเที่ยวค่ะ หลังจากนี้คาดว่านักท่องเที่ยวจะเริ่มเดินทางเข้ามากันมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดช่วงฤดูหนาว เช้าวานนี้เนี่ยวัดอุณหภูมิต่ำสุดบนยอดดอยอินทนนท์ได้แปดองศาเซลเซียสส่วนที่กิ่วแม่ปานเหลือเพียงเก้าองศาเซลเซียสเลขเดียวเดียวกันทั้งหมดนะคะ
ครับ
จากเหนือไปทางอีสานกันบ้าง ทางด้านของประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เผยแพร่ภาพความงดงาม ของอุทยานแห่งชาติภูเรือก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ นี่ไปที่จังหวัดเลยนะคะ คือสภาพอากาศหนาวเย็นมากอุณหภูมิต่ำสุดเหลือเพียงห้าองศาเซลเซียสเท่านั้นนะคะ นักท่องเที่ยวเดินทางไปกางเต็นท์พักแรมสัมผัสอากาศหนาวที่นี่กันคึกคักไม่แพ้กับภาคเหนือเลย ดูสิคะคุณหมูภาพนี้
ครับ สวยงามนะฮะ
สวยมากจริงๆนะคะ
เนี่ยที่ไหนเอ่อภูเรือนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ก็จริงๆจังหวัดเลยนี่มีหลายพื้นที่นะครับที่ท่องเที่ยวนะฮะเชียงคานก็มีนะครับภูทอกก็มี
ใช่ ใช่ค่ะ
ภูเรือด้วยนะครับ
อ่าซึ่งที่ภูเรือเนี่ยนะคะมีพื้นที่ครอบคลุมทั้งอำเภอภูเรือแล้วก็อำเภอท่าลี่ของจังหวัดเลย
ครับ
ถ้าด้านฝั่งเหนือเนี่ยจะอยู่ติดกับสปป.ลาวนะคะ รูปพรรณสันฐานก็คือจะเหมือนเรือใหญ่บนยอดดอยสูงเป็นภูผาสีสันสะดุดตาเลยใครเดินขึ้นไปถึงเนี่ยนะคะมองลงมาที่พื้นด้านล่างจะรู้สึกว่าสดชื่นมีความสุขมากๆนะคะ
ครับ
คือเขาบอกว่าภูผาสีสันสะดุดตาเนี่ยหินบางก้อนจะลักษณะเหมือนกับถูกปั้นแต่งเอาไว้เลยชาวบ้านเขาเรียกว่ากวานสมอ ก็จะเห็นรอบๆมองเป็นทิวทัศน์ขุนเขาน้อยใหญ่ใกล้เคียงที่ถูกหมอกปกคลุมท่ามกลางป่าอันอุดมสมบูรณ์เลยค่ะทำให้มีสภาพอากาศเย็นตลอดทั้งปีจริงๆแล้วจะไปช่วงไหนก็มีความสุขทั้งนั้นแต่ว่าถ้าเกิดไปช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะหนาวเย็นมากเป็นพิเศษ
ครับ
จนกระทั่งบางคนอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์น้ำค้างบนยอดหญ้ากลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ถ้าอย่างที่ภาษาพื้นเมืองเขาจะเรียกแม่คะนิ้งนะคะ
ครับ
ผู้ที่จะไปพักผ่อนก็ควรที่จะเตรียมตัว พร้อมผจญใช้คำนี้เลยพร้อมผจญความหนาวเย็น
แต่ก็จะมีข้อดีเนอะตรงที่ไม่เหนื่อยมากพอเย็นเนี่ยนะฮะอุณหภูมินี่โอ้โหลดต่ำมากฮะ
ใช่ เนี่ยค่ะจุดที่ดิฉันบอกว่าจะมีเป็นมาตรวัดเป็นดิจิตอลให้เราเห็นเลยห้าองศาเซลเซียสจริงๆเดินไปถึงนี่คือแบบสดชื่นเลยนะคะ
อ่า ครับ
นี่ถ้าไม่มีเสื้อกันหนาวนี่คือ
ลำบากเลย
น่าจะไม่ไหว <laughs> สวยมากนะคะ เอาเดี๋ยวพาลงมาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ไม่ได้พาไปดูลิงแต่พามาดูทุ่งทานตะวันค่ะ
ครับ
สวยงามเหมือนกันนะคะแข่งกันเบ่งบานให้เราได้เห็นสะพรั่งเลยนะคะมีกว่าพันไร่เลยสำหรับทุ่งทานตะวันนี้ ปลูกโดยกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกทานตะวันในพื้นที่บ้านชอนสารเดชในอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีค่ะ ทุ่งทานตะวันเขาบอกว่าเขารอนักท่องเที่ยวอยู่นะเข้าไปเที่ยวชมถ่ายภาพได้ไม่ต้องเสียสตางค์เลยนะคะ ก็ถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่ะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ดอกทานตะวันนี่ก็จะบานรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้ไปจนถึงมกราคมปีหน้าเลยนะคะ จริงๆมีเรื่องที่ค่อนข้างจะถ้าพูดถึงคู่รักนะคะกับดอกทานตะวันเขาบอกว่าคนรักกันเนี่ยทานตะวันจะหันไปมองพระอาทิตย์
ครับ
ถ้าเธอเป็นพระอาทิตย์ของฉันฉันก็จะหันไปมองเธอตลอดนี่
อื
ไปเที่ยวแล้วก็รับความโรแมนติกไปด้วยนิดหนึ่งนะคะ
ม
ส่วนที่จังหวัดตรังค่ะก็จะมีการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวแห่งใหม่ใช้ชื่อว่าสวรรค์บนดินอ่าวบุญคงและบ่อหินฟาร์มสเตย์ เริ่มต้นโดยการนั่งเรือหัวโทงเคยนั่งไหมคะคุณหมู
ไม่เคยเหมือนกันฮะ
ดิฉันก็ยังไม่เคยนะคะน่าสนใจมากนะคะคือจะนั่งเรือหัวโทงเนี่ยไปชมภูเขา แล้วก็มีภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์หินงอกหินย้อยรวมถึง
อ่า
แหล่งอาหารเราจะไปช่วยกันให้พยูนมีชีวิตอยู่ได้
ครับ
นะคะเขามีจุดที่สร้างแหล่งอาหารให้พยูนด้วยที่อ่าวบุญคงอำเภอสีเกา เนื้อที่กว้างขวางค่ะเกือบห้าร้อยไร่จะได้ไปชมวิถีชีวิตยามเช้าของชาวประมงที่เขาออกเรือหาปลากันด้วยจากนั้นจะล่องเรือไปต่อที่เกาะหลอหลอ เพื่อที่จะลงน้ำเล่นหาดทรายละเอียดน้ำใสมากนะคะ
ครับ
แล้วก็จะล่องเรือไปต่อตามลำคลองสีเก่าผ่านพื้นป่าชายเลนนะคะไปถึงบ่อน้ำพุร้อน กลางทะเลเป็นน้ำพุเค็มด้วย
ใสจริงๆ เนี่ยฮะ
น่าสนใจ
เขียวใสเลยนะครับ
ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าการไปที่บ่อน้ำพุเค็มร้อน กลางทะเลเนี่ยคือไปทำสปาโคลนร้อนนะคะ
ฮะ
อ่าน่าสนใจเพราะว่าคุณหมูอาจจะยังไม่เคยทำสปาโคลน
ยังไม่เคยฮะ
แบบธรรมชาติธรรมชาติ
แต่เรือหัวโทงนี่พอเห็นภาพเคยนั่งแล้ว
อ๋อสรุปเคยนั่งนะคะ
จำชื่อไม่ได้ นะฮะ แต่เป็นเรือเหมือนเรือประจำถิ่นเนาะของพื้นที่ภาคใต้
น่าสนใจน่าสนุกมากๆเลยนะคะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมชาติที่มหัศจรรย์มากค่ะก็จะมีน้ำพุเล็กๆผุดขึ้นกลางดินโคลนสีดำนะคะที่พูดถึงบ่อน้ำพุเค็มร้อนกลางทะเลเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาบอกว่าเกิดจากรอยแยกของเปลือกโลกที่มีอุณหภูมิ
ครับ
สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีครัวหน้าบ้านนะคะมีกระชังเลี้ยงสัตว์ทะเลสดๆที่ชาวประมงท้องถิ่นเขาหามาขายให้กับวิสาหกิจชุมชนรอต้อนรับผู้มาเยือนเน้นปรุงรสแบบพื้นบ้านค่ะใครได้ชิมต้องอุทานร้องเป็นเสียงเดียวกันที่ดิฉันยังร้องไม่ได้
ครับ
ร้อยจังฮู้
ว่าไงฮะ โอ้โห
ถ้าสำเนียงผิดต้องขออภัยคนใต้ด้วยนะคะ
คุณลิชาซ้อมอยู่หลายครั้ง ไวจังฮู้
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการล่องเรือยามเย็นไปยังหาดเก็บตะวันเพื่อชมพระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าที่ปลายแหลมเกาะลันตานะคะก็งดงามสุดบรรยายใช้เวลาท่องเที่ยวเพียงหนึ่งวันก็ครบครันเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ